สวัสดีค่ะเพื่อนๆโอ้ ช่องนี้ยังไม่ได้ถ่ายหน้าบ้าน เก็บภาพหน้าบ้านไว้ก่อน เขียวสดงดงามดีไหม ป้าป้าเราอ่ะ ออกมาหาอะไรกิน <laughs> ไหนดูสิว่าป้าป้าหาอะไรกิน เดี๋ยวกัน เรานี่ เห็นป้าป้าออกมาไงก็เลยถ่ายเลย เลยไม่ได้เอาไม้จับมา ป้าทำอะไรหาอะไรกินเนี่ย
เด็ดใบชะพลู
อ๋อเด็ดใบชะพลู ข้างนอกนี่เริ่มใบใหญ่แล้วนะ เริ่มมีใบใหญ่ๆ เพราะป้าเด็ดในบ้านหมดแล้วมั้ง ดูคะน้าเม็กซิโกไหม ใครอยู่อยากทำรั้วกินได้ก็เนี่ยปลูกคะน้าเม็กซิโกกับชะอม มะ ชะอมคะน้าเม็กซิโก ปลูกแบบ เป็นรั้วกินได้ไง เป็นรั้วกินได้นะจ๊ะ ปลูกหน้าบ้านเรานี่กินได้หมดเลยทุกต้นนะไม่มีต้นไหนกินไม่ได้นะ เนี่ยทุกต้นหน้าบ้านเนี่ยไม่มีต้นไหนที่กินไม่ได้นะ กินได้หมดเลย นี่ผู้จัดการเอสเราเพิ่งจะมาจัดการไป
เขาบอก ปลูกไม้แดกอย่างเดียว
<laughs> มี ขำเพื่อนไอ้เหี้ยบอกปลูกไม้แดกอย่างเดียว เพื่อนบอกว่าไม่อยากปลูกไม้ดอกหรอก แดกไม่ได้ ปลูกไม้แดกดีกว่าเนาะอุ้ยตายแล้วพูดจาไม่สุภาพ มันเรื่องจริงพูดไปเถอะ นี่ นันเฉาเหวยต้องปลูกไว้เยอะๆจำเป็นต้องใช้ในการ ไล่แมลงหวี่ขาว นานเฉาเหวยสะเดา นี่สะเดาเริ่มแตกแล้ว สะเดาเริ่มแตกยอดมาแล้ว
เมื่อวานไป จับ ไม้เฉยเลย
เดี๋ยวเราก็จะ ได้สะเดาไปหมักทำน้ำยาไล่แมลง หมกใส่กระถางก็ได้ละ โอ้สุดยอดมากเลยป๊าป๊า บรรยากาศบ้านเราดีนะ ดี ดูรอบๆบ้านนู่น ผู้จัดการเอสน่ารัก เหนื่อยหน่อยนะ ผู้จัดการนิติบุคคลหมู่บ้านเรา เหนื่อยหน่อย นี่เดี๋ยวเอาลงช่อง ต้อมปลูกผักกินเอง ได้เยอะยัง ป้าป้าออกมาหาเก็บกินทุกวันเลย ผักสวนครัวรั้วกินได้ของแท้ เนี่ยพืชมงคลเนี่ยพืชมงคลเป็นมงคลแก่ชีวิตเนี่ย พืชมงคลของเรา เนี่ยพืชมงคลนี่ เห็นแบบเนี้ยเนี่ยพืชมงคล จับต้องได้กินได้ พืชมงคลเราจะเรียกไม้ประดับนะ เขาถือเป็นไม้ประดับ ที่สวยงาม แต่เป็นมงคลกับชีวิตเรา ไม่ค่อยคิดแบบนั้น เพราะว่า ปลูกแล้วก็ ทำให้รู้สึกสบายใจมีความสุข แต่มันก็ไม่ได้เรียกให้เราไม่ช่วยให้เราแบบร่ำรวยเงินทองมีโชคลาภ เพราะว่าพืชมงคลเขาก็เป็นแค่ไม้ประดับเขาจะมาช่วยเราสร้างรายได้ได้ยังไง เนาะใช่ป่ะ ปลูกแล้วจะร่ำรวยเหรอมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่หรอก ตั้งชื่ออุ้ยหรูหรา เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีรวยไม่รู้จบ เงินทองไหลมาเทมา ก็เป็นแค่ การตั้งชื่อเพื่อการค้าแค่นั้นเอง เขาเรียกดึงดูด ดึงดูดการค้าขาย ความเชื่อ ของกลุ่มบางกลุ่มบางคนเท่านั้น เนี่ยพืชมงคลพืชมงคลนี่พืชมงคล สวัสดีปากกายปากกายของแจ๋ว ปากกายของแจ๋วเอายอดไปกินได้ละ ปากกายของแจ๋ว <laughs> คุณวิรัตยิ้มแย้ม ป้าต้องเด็ดยอดไปกินยอดอ่อนๆนี่ยอดอ่อนๆนี่อร่อย เนี่ยป้าเราจะเก็บยอดมะยมกินเอายอดชะอม นี่ยอดอ่อนๆของนี่ป้าเนี่ยยอดอ่อนๆนี่ฮะ อ่อนขนุนป้ายังไม่เคยกินเนาะ ปลาไก่
ผมอะ
อร่อย ไม่ขมหรอก เนี่ยเด็ดยอดกิน ชิมสิ มียางนิดๆกินนะ อร่อยไหม
อืม
มัน
อืม
เห็นว่ามันกินกับส้มตำมาราดน้ำตกซุปหน่อไม้นี่ยังอร่อยเลย เด็ดยอดกินยังอร่อยนะป้านี่เด็ดยอดชะอมกิน นี่มัมรีข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรีขาวตาเที่ยงนครพนมด้วย น้องหนวดเขาเก่งนะ สองคนตายายอ่ะน้องปอไง
ยังไม่นิ่มเลย
เก่งยังไม่นิ่มยังไม่ต้องดู ต้องดมกลิ่นถ้ามีกลิ่นออกอ่ะแต่ที่นี่เขาบอกตาห่างๆเนี่ยอาจจะเอาออกมาบ่มได้แล้วอะไรเงี้ย ตาห่างๆแต่มันยังไม่มีกลิ่นเนาะ
อืม
มันยังไม่หอม เราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการปลูกขนุนซะด้วย
สักวันจันทร์น่ะ
นะวันจันทร์เนาะ ค่อยกิน ค่อยเด็ดออกมา ต้องคนที่เขาปลูกเขาเห็นเขาก็รู้แล้ว น้องปอกับน้องหนวดขยันขยันเขานะ เดี๋ยวพี่กับเฮียเนี่ยจะไป <laughs> อาศัยอยู่กินด้วย <laughs> ยามแก่เฒ่าชรามีคนเลี้ยงไปให้น้องปอกับน้องหนวดเลี้ยงโอ้ตายหาแล้ว <laughs> สูงนะเนี่ยต้นมะม่วงต้นเนี้ยตอนแรกตัดจนกุดเลยเนี่ยสูงอ่ะ
พ้นเลยแดง
ฮะ อะไรนะ
ลูกเลย
ตำลึงเปล่านั่นแหละลูกตำลึงที่ป้าบอกแตงกวา <laughs> ป้าเห็นลูกตำลึงเนี่ยลูกตำลึงนะ เมื่อก่อนป้าบอกแตงกวาป้าดีใจใหญ่เลยแต่นึกว่าแตงกวา <laughs> โอ๊ยไปละ พูดถึงเรื่องนี้แล้วขำ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
กล้วย